ผู้จัดการทีมที่เก่งไม่จำเป็นต้องเป็นนักฟุตบอลที่เก่งกาจเสมอไปครับมีผู้จัดการทีมหลายคนนะครับที่เวลาเล่นค้าแข้งในอาชีพการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยเป็นได้แค่ตัวประกอบเท่านั้นหรือว่าเป็นตัวธรรมดาไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่พอมาเป็นผู้จัดการทีมแล้วกลับกลายเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งกาจและกลายเป็นผู้จัดการทีมระดับโลกขึ้นมาก็หลายคนครับวันนี้ครับก็จะมาทำการนึกถึงนะครับวีรบุรุษคนหนึ่งแล้วกันนะครับในวงการฟุตบอลซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับไม่ได้เป็นคนอังกฤษไม่ได้มีสัญชาติอังกฤษครับแต่เคยคุมทีมชาติอังกฤษด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับผู้จัดการทีมคนนี้ยังเคยเกี่ยวข้องกับทีมชาติไทยด้วยโดยมีส่วนในการคุมทีมชาติไทยในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับผู้จัดการคนนี้คือใครติดตามได้ในคลิปครับ ผมหวังว่าคุณจะจดจำผมในฐานะคนที่มองโลกในแง่ดีซึ่งพยายามทำทุกอย่างที่เขาสามารถทำได้ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจยิ้มเข้าไว้ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทั้งโค้ชนักเตะแฟนบอลมันช่างเหลือเชื่อเหลือเกินดูแลตัวเองและดูแลชีวิตคุณให้คุ้มค่าลาก่อน นี่คือคำพูดของสเวน โกรัน อีริคสันนะครับก่อนที่เขาจะจากลาโลกนี้ไปเขาได้ทิ้งข้อความอันนี้นะครับเพื่อไว้สื่อสารกับแฟนๆบอลหรือว่าคนที่รักเขาสวัสดีครับกลับมาพบกับผมคุณต๋วยนะครับในรายการโหนกะต๋วยในทุกสัปดาห์นะครับวันนี้นะครับผมจะมาลำลึกถึงผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งตอนนี้เขาได้จากลาโลกนี้ไปแล้วครับผู้ชายคนนั้นชื่อว่าสเวน โกรัน อีริคสันครับเมื่อย้อนไปถึงประวัติของสเวน โกรัน อีริคสันนะครับเขาเป็นชาวสวีเดนครับหรือว่าฉายาของเขาเนี่ยก็คือสวีนิสนะครับในทางด้านการค้าแข้งของเขาเนี่ยไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับเขาได้เดบิวต์เซ็นสัญญากับสวีดิชฟุตบอลในดิวิชั่น4นะครับในทีมทอสปี้ตอนอายุ 16 ปีครับหลังจากนั้นเขาก็ได้พาทีมขึ้นมาดิวิชั่น2ครับกับสโมสรคาสโกกานะครับซึ่งการที่เขาอยู่ในทีมคาสโกกาทำให้เขาได้รับอิทธิพลอย่างมากจากผู้จัดการทีมตอนนั้นนะครับที่ชื่อว่าทางด้านของทอสกริปนะครับผู้ชายที่ชื่อทอสกริปครับเป็นหนึ่งคนนะครับที่เปลี่ยนชีวิตของสเวน โกรัน อีริคสันไปตลอดกาลครับหลังจากนั้นครับปี 1975 อีริคสันก็ได้ retire การเล่นนะครับตอนนั้นอีริคสันอายุเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้นหลังจากที่เขาทอดทิ้งความฝันของเขาในฐานะการเป็นนักเตะเขาก็ได้ก้าวต่อไปและไม่ละทิ้งความพยายามครับเขาออกมาบอกว่าผมถูกคนอื่นมองว่าตัวผมเองเป็นกองหลังธรรมดาทั่วไปแค่ผมเป็นคนที่ไม่ทำผิดพลาดตลอดในเกมนั้นเท่านั้นไม่ได้โดดเด่นหรือว่าไม่ได้พิเศษอะไรต่างจากคนอื่นเลยอย่างไรก็แล้วแต่ครับโชคชะตาได้เปลี่ยนชีวิตของสเวน โกรัน อีริคสันเมื่อตอนอายุ 27 ปีเมื่อเขา retire ครับเขาก็ได้เข้าไปร่วมมือนะครับกับผู้จัดการทีมที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาอย่างทางด้านของทอสกริปนะครับให้มาเป็นผู้ช่วยของเขาในการดูแลเดเกฟอสครับหลังจากนั้นเนี่ยทอสกริปก็ได้ทอดทิ้งสเวน โกรัน อีริคสันไปนะครับโดยที่ทอสกริปนั้นน่ะได้ขึ้นไปคุมทีมชาติสวีเดนครับทำให้สเวน โกรัน อีริคสันซึ่งเป็นผู้ช่วยของทอสกิฟได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมเต็มตัวครั้งแรกในสโมสรเดเกฟอสหลังจากที่เขาเป็นผู้จัดการทีมนะครับเขาก็พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่สวีเดนดิวิชั่น2หรือว่าสวีเดนดิวิชั่น2นั่นเองหลังจากที่ผลงานในกลุ่มเดเกฟอสของสเวนเนี่ยต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับจนทำให้ได้รับการพัฒนาต่อไปครับหลังจากนั้นนะครับเขาได้เซ็นสัญญากับ IFK Gothenburg นะครับซึ่งเขาได้พาทีมคว้าแชมป์สวีเดนได้อีกครั้งนะครับในช่วงทศวรรษที่ 1890 หลังจากนั้นชื่อของเขาก็ได้โด่งดังเป็นพลุแตกครับเมื่อเขาได้พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพด้วยในปี 1982 ความสำเร็จของเขาความโด่งดังของเขาก้าวขึ้นไปทั่วยุโรปครับจนทำให้ทีมจากโปรตุเกสที่ชื่อเบนฟิก้านะครับได้เชิญเขาไปเป็นผู้จัดการทีมหลังจากได้ไปเป็นผู้จัดการทีมเบนฟิก้านะครับเขาก็แสดงศักยภาพครับและนำทีมจบรอบรองชนะเลิศครับในศึกยูฟ่าคัพปี 1982 ถึงปี 1983 ให้กับทีมอย่างอันเดอร์เลชอีกด้วยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปที่อิตาลีครับโดยเขาเข้าไปคุมถึง4สโมสรใหญ่ในอิตาลีไม่ว่าจะเป็นโรม่าครับฟิออเรนติน่าซามโดเรียและปิดท้ายด้วยลาซิโอนั่นเองซึ่งจุดเปลี่ยนและความยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเนี่ยก็คงอยู่ที่ลาซิโอครับตั้งแต่เขาไปคุมลาซิโอก็ทำให้ลาซิโอโดดเด่นขึ้นมาครับแล้วก็พาลาซิโอคว้าโคปาอิตาเลียได้2ครั้งติดต่อกันในฤดูกาล 1998 ถึง 1999 แล้วก็ 1999 ถึง 2000 รวมไปถึงบอลถ้วยอย่างซูเปอร์โคปาอิตาเลียนานะครับอีก2ครั้งในปี 1998 แล้วก็ 2000 ด้วยกันด้วยความเก่งกาจในการพาลาซิโอประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกหรือว่าแชมป์บอลถ้วยในประเทศครับทำให้เขาโด่งดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรทั่วโลกต่างต้องการที่จะได้ตัวเขารวมถึงประเทศต่างๆครับก็ต้องการผู้จัดการทีมที่ชื่อสเวน โกรัน อีริคสันไปคุมทีมชาติทั่วโลกเช่นเดียวกันหลังจากนั้นไม่นานสเวน โกรัน อีริคสันก็ได้จังหวะพอดีครับทีมชาติอังกฤษตอนนั้นนะครับต้องบอกว่าผลงานไม่ได้ดีนักนะครับเปลี่ยนผู้จัดการทีมค่อนข้างบ่อยสุดท้ายแล้วโกรัน อีริคสันก็ได้เป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเต็มตัวครับในปี 2001 นั่นเองเขาได้เข้าไปคุมทีมจากผู้จัดการทีมคนเดิมของทีมชาติอังกฤษอย่างเควินคีแกนนะครับเขาต้องแบกรับความกดดันมากมายครับต้องยอมรับว่าการคุมทีมชาติอังกฤษเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้คนอังกฤษนะครับแท้ๆเลยจะไปคุมทีมชาติแต่สเวน โกรัน อีริคสันเนี่ยเป็นคนสวีเดนครับอีกทั้งช่วงที่เขาไปคุมเนี่ยต้องถือได้ว่าเป็นช่วงยุคทองของทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับเนื่องจากมีผู้เล่นดังๆมากมายอย่างเดวิดเบ็คแฮมนะครับไม่ว่าจะเป็นสตีเวนเจอราร์ดเวนลูนี่แฟรงค์แลมพาร์ดและก็ผู้เล่นชื่อดังต่างๆเลยนะครับผลงานของเขาได้เป็นที่ประจักษ์ครับสเวน โกรัน อีริคสันได้พาทีมอังกฤษเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฟุตบอลโลกปี 2002 และปี 2006 ก่อนที่จะพ่ายให้กับบราซิลและโปรตุเกสตามลำดับก็น่าเสียดายครับไม่ได้ไปคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์ใหญ่เมเจอร์ใหญ่ตามที่แฟนๆอังกฤษได้หวังเอาไว้ต้องยอมรับว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยใครมาคุมทีมก็ต้องแบกความกดดันอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับเมื่อสเวน โกรัน อีริคสันทำไม่ได้ท้ายที่สุดแล้วปี 2006 สเวน โกรัน อีริคสันก็ได้ลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับเขาได้เริ่มต้นในงานฟุตบอลของเขาต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยมีสโมสรต่างๆทั่วโลกต้องการให้เขาไปคุมทีมและนิยายบทต่อมานะครับก็คือภาค 2 ในการชุบชีวิตสเวน โกรัน อีริคสันให้ขึ้นมาโด่งดังอีกครั้งแน่นอนครับสเวน โกรัน เอริกสันเป็นคนที่เคยคุมทีมชาติอังกฤษมาแล้วโปรไฟล์ของเขาความสามารถของเขามันเป็นที่บ่งบอกอยู่แล้วครับหลังจากนั้นปี 2007 ครับเขาได้เข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยโอ้โหแมนซิตี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายเขาทำผลงานชิ้นโบแดงโดยการพาแมนซิตี้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของฟุตบอลคาร์ลิงคัพนะครับแล้วก็จบด้วยอันดับที่ 9 ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผลงานของเขาไม่เป็นที่น่าพอใจครับต้องยอมรับว่าแมนซิตี้ช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ได้เหมือนตอนนี้นะครับแต่ว่าสเวน โกรัน อีริคสันก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว 2 ปีต่อมาในปี 2009 ครับสเวน โกรัน อีริคสันก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาและต่อมาก็เป็นผู้จัดการทีมของ Notts County ในลีกวันครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเขาพาทีมจบอันดับที่ 10 ในลีกวันและไม่สามารถพาทีมเลื่อนชั้นได้ก็ต้องแยกทางกันไปครับหลังจากนั้นสเวน โกรัน อีริคสันก็ได้เดินทางไปคุมต่างประเทศแล้วครับในฐานะของโปรไฟล์ที่เคยคุมทีมชาติอังกฤษมาก่อนคุณรู้ไหมครับว่าสเวน โกรัน อีริคสันหลังจากคุมทีมนอร์ทเคาน์ตี้เนี่ยเขาได้มาเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคหรือว่าเป็นทุกอย่างครับให้กับทีมชาติไทยด้วยในระยะเวลาสั้นๆคุณยังจำผู้ชายคนนี้ได้อยู่หรือเปล่าครับสเวน โกรัน อีริคสันเนี่ยเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยในปี 2010 ถึง 2011 แล้วก็ช่วยทีมในการผ่านการแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียนคัพได้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่สามารถพาทีมเข้ารอบสุดท้ายได้อยู่ดีถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าแฟนบอลชาวไทยรวมถึงผมเนี่ยก็ยังจำช่วงเวลาที่สเวน โกรัน อีริคสันเข้ามาร่วมงานกับทีมชาติไทยได้ก็ถือเป็นหนึ่งประวัติศาสตร์ครับของวงการฟุตบอลไทยที่ได้ผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชระดับโลกมาคุมทีมชาติไทยในช่วงเวลาสั้นๆก็ตามหลังจากนั้นครับสเวน โกรัน อีริคสันก็ได้โลดแล่นไปที่จีนแผ่นดินใหญ่นะครับโดยไปคุมทีมเซี่ยงไฮ้ SIPG ในปี 2012 ถึง 2013 ต่อมาครับได้โยกย้ายกลับมาที่อังกฤษครับในการคุมซันเดอร์แลนด์ในปี 2015 แต่ก็เหมือนว่าแบตเตอรี่ของเขากำลังจะหมดครับหลังจากเป็นผู้จัดการทีมมาทั่วโลกแล้วนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหลังจากที่เขาได้แยกทางกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ผันตัวไปเป็น commentator ครับเขาเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลครับหลังจากที่เขาลาออกจากสโมสรอีริคสันได้ทำงานในฐานะนักวิเคราะห์ฟุตบอลและผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความเห็นทางโทรทัศน์เกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลในรายการต่างๆนอกจากนั้นครับเขายังมีบทบาทในการฝึกอบรมและพูดคุยเกี่ยวกับการจัดการฟุตบอลในหลายประเทศทั่วโลกครับเขาได้รับเชิญเป็นวิทยากรในงานสัมมนาและการประชุมเกี่ยวกับทางด้านฟุตบอลทั่วโลกเช่นเดียวกันเรื่องราวของเขายังไม่จบเท่านี้ครับอีริคสันได้ทำการเขียนหนังสือชีวประวัติของเขาเนี่ยได้ออกมาเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เขาคุมทีมชาติการเขาคุมสโมสรหรือแม้แต่กระทั่งการที่เขากำลังเล่นเป็นนักฟุตบอลเองเมื่อเขาออกหนังสือแล้วนะครับกิจกรรมทางสังคมก็ต้องตามมาครับเขามีส่วนร่วมในกิจกรรมสังคมการกุศลในหลายประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะการสนับสนุนองค์กรที่เกี่ยวข้องกับกีฬาและก็เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนั่นเองครับโอ้โหเมื่อฟังเรื่องราวของสเวน โกรัน อีริคสันเนี่ยยาวเหยียดเป็นหางว่าวเลยนะครับนี่ผมพยายามที่จะย่อสุดๆแล้วสุดท้ายแล้วครับในช่วงเวลาที่แฟนๆทั่วโลกรวมถึงในช่วงเวลาที่ตัวเขาเองไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเขาได้ตรวจพบว่าตัวเองป่วยนะครับแล้วก็ได้ออกมาบอกกับแฟนๆในปี 2022 ซึ่งเขาได้ออกมาบอกว่าเขาเป็นโรคมะเร็งครับแล้วโรคมะเร็งนั้นก็มีความรุนแรงและการยากต่อการรักษาเอริกสันในช่วงเวลาสุดท้ายเขาได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนครับว่าเขาเคยฝันครับว่าอยากเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นก็ตามทีนะครับสุดท้ายแล้วทางสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็วงการฟุตบอลทั่วโลกนะครับก็ได้จับมือกันแล้วก็เชิญสเวน โกรัน อีริคสันนะครับให้มาเป็นโค้ชให้มาเป็นผู้จัดการทีมในนัดอุ่นเครื่องครับลิเวอร์พูลได้นำตำนานของสโมสรต่างๆนะครับนะเข้ามาให้สเวน โกรัน อีริคสันเนี่ยได้คุมทีมเพื่อสานฝันในวาระสุดท้ายของสเวนด้วยซึ่งเกมนั้นนะครับทีมที่เชิญเข้ามาก็เป็นทีมจากฮอลแลนด์อย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับโดยแมตช์นั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็เอาชนะอาแจ็กซ์ไปได้ถึง4-2ด้วยกันนะครับหลังจากที่ช่วงเวลาที่แสนพิเศษจบลงนะครับสเวน โกรัน อีริคสันได้ออกมาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามครับไม่ต้องสงสัยเลยและนี่จะเป็นความทรงจำอันยิ่งใหญ่ที่เขาจะไม่มีทางลืมถึงแม้ว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะได้จากโลกนี้ไปแล้วก็ตามผ่านมาอีก2ปีครับก็เป็นข่าวร้ายของวงการฟุตบอลครับข่าวร้ายข่าวนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกโลกไม่มีใครที่ตั้งตัวทันสเวน โกรัน อีริคสันได้จากโลกนี้ไปครับในวัย 76 ปีหลังจากที่เขาได้ต่อสู้กับโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งตับอ่อนมานานเหลือเกินนะครับโดยทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขานะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง SVT Sport ว่าเขาค่อยๆแย่ลงครับเขาเดินและออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าการย่างก้าวแต่ละก้าวของเขาเนี่ยช่างยากลำบากเหลือเกินเขาก็ยังรักษาจิตวิญญาณของเขาไว้ไม่เคยบ่นครับไม่เคยท้อต่อชีวิตเขามองโลกในแง่ดีฉันคุยกับเขาเมื่อวันศุกร์แล้วเขาก็ไม่อยากคุยด้วยฉันก็รู้ว่าเวลาสุดท้ายคงจะใกล้มาถึงในไม่นานแต่ฉันก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่เคยรู้เลยว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้หลังจากที่สเวน โกรัน อีริคสันเสียชีวิตนะครับลูกๆของเขาลินดาและจอฮัน อีริคสันก็พูดถึงพ่อของเขาตลอดเวลาเขามีจิตใจที่เป็นบวกและมีความกล้าหาญต่อสู้กับความเจ็บปวดมาเป็นเวลานานแต่ตอนนี้อาการป่วยของเขาสิ้นสุดแล้วโดยนี่คือคำพูดซึ่งลูกๆของเขาได้ออกมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยวาระสุดท้ายของสเวน โกรัน อีริคสันก็ได้จบลงที่บ้านของเขาเองในสวีเดนครับนี่คือผู้จัดการทีมคนหนึ่งครับซึ่งประวัติก็ถือว่ายาวมากๆครับสำหรับบุคคลทรงคุณค่าบุคคลคุณภาพของวงการฟุตบอลอย่างสเวน โกรัน อีริคสันในสัปดาห์หน้าผมจะนำเรื่องราวของวงการฟุตบอลเรื่องไหนมาฝากกับเพื่อนๆคอยติดตามรายการของพวกเราไว้ด้วยนะครับมีแย้มกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าทางรายการของเราอาจจะเปลี่ยนชื่อรายการครับเนื่องจากว่าทนกระแสของชื่อหลักรายการหลักๆไม่ไหวจริงๆนะครับเมื่อ search โหนกะต๋วยไปเนี่ยบางทีเพื่อนๆอาจจะหาไม่เจอเพื่อนๆต้องไปค้นในรายการ90นาทีเร็วๆนี้ถ้าผมมีการเปลี่ยนชื่อรายการผมจะมาแจ้งให้กับเพื่อนๆได้รับทราบอีกครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ออกมาด้วยขอบคุณมากครับและเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ